หอม จำไว้ให้ดี จำไว้ให้ดี ถ้าใจ๊ดาวน์นี่ ซองละซาวบาท บ่เทพพรวดพราด เพราะเข้าสูตรข้นเต็มตี้ หอม ยิ่งใจ๊ยิ่งหอม ยิ่งใจ๊ยิ่งดี นับหนึ่งถึงสอง ยกซองแล้วจะปอดี ท่องไว้ ท่องไว้นะปี้ ท่องไว้ ท่องไว้นะปี้ นับหนึ่ง นับสอง ยกซองแล้วจะปอดี หอมหนึ่ง หอมสอง ยกซองแล้วจะปอดี ถ้าใจ๊ดาวน์นี่ ดาวน์นี่หนึ่งซองใจ๊ได้ห้าครั้ง
ขอเจิญหมู่เฮาจาวเหนือฮ่วมกิจกรรมพ่อยกแม่ยกดาวน์นี่ประจำภาคเหนือ ชิงรางวัลน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวน์นี่เอาไปใจ๊ฟรีตึงปี๋ รวมกว่า สามหมื่น บาท แค่ถ่ายคลิปเต้นท่ายกซองน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวน์นี่ประกอบเพลงคาถาดอกไม้ในสไตล์ของตั๋วเก่า แล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊กหรือ ไอ จี พร้อมกับติดแฮชแท็กดาวน์นี่ พ่อยกแม่ยกดาวน์นี่ ภาคเหนือ จิ๋วแต่แจ๋ว เอาหื้อครบ ตั้งโพสต์เป๋นแบบสาธารณะไปจ๋นกว่าจะมีก๋านประกาศผลรางวัล
ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คลิปใผตี้ทำต๋ามเงื่อนไขครบถ้วนและมียอดไลก์ ยอดคอมเมนต์ ยอดแชร์สูงสุด สาม อันดับแรกของภาคเหนือ และสูงสุด สาม อันดับแรกของภาคอีสาน ฮับไปเลยผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวน์นี่ ขนาด ร้อยสิบ มิลลิลิตร เอาไปใจ๊ฟรีตึงปี๋
ผ่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจดาวน์นี่ไทยแลนด์ หาซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวน์นี่ซองละ ยี่สิบบาท ได้ที่ร้านค้าทั่วไป หรือซื้อออนไลน์ก็มีขายนะเจ้า แล้วมาฮ่วมยกซองพิสูจน์ความคุ้มค่า หอมยาวนานกั๋นนักๆนะเจ้า